นานๆจะได้เห็น
ดูบรรยากาศค่ะ ไม่รู้ใครมาเต็มบ้านเลยค่ะวันนี้
ที่บ้านบางเยี่ยม
แซ่บไหมแซ่บปะ
อร่อย
อร่อยนะครับ
แล้วหลังจากท้ายแล้วก็สินั่งกินน้ำเนี่ยบัดนี้
ใครก็ไม่ดีดปาก
น้ำตอนเดียวกันกับลูกไส้เลย
อันนี้หลับแล้วนะคะ มากินข้าวแม่
มียิ้มนะ
มากินข้าวค่ะ อ้ายอ้ายอ้าย
กำลังขัดข้าวอยู่
แอดมินปูพองนะครับจัดการแล้ว
แขกเต็มบ้านเลยค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ หลายอย่างมากเลย
ผมไม่ใช่แขกนะ ผมฝรั่ง
ฝรั่งค่ะลุงจิมมี่บอกว่าฝรั่ง
ช่องฝรั่ง
บรรยากาศตอนค่ำคืนนะคะ อันนี้ไปปีนเขามา
เมื่อแรกแรกเลย
ปีนแต่เขาเราปีนหรือเปล่า
เกือบ5 ชั่วโมงนะอยู่ข้างบนคลิปนี้ แบบว่าก็ได้นั่งไม่ได้หา
เบิดสภาพแล้วค่ะพี่น้อง
การนี่ก็ทำพระปองในสูงกัน
หาปอง
โอ้ยอยู่นี่
มาเด้อค่ะ มาเด้อ มาเด้อ สุขูสุคน
หลายขันปานนั้นหรอ
เนี่ยค่ะ กับข้าวตอนเย็น
ข้างนะครับ
บ่หลายขันปานนั้นหรอ
ปลาเผา
จิมมี่นะครับ โจ้ก
หอย
พี่แหม่มลุงก็นอนพักผ่อนนะครับแม่พาปูผ่อนแล้วก็
อยู่มาที่นี่บรรยากาศ
นกน่ากิน
เลยเอา
คำไงคำไงอยู่
อันนี้คือไปเที่ยวกันมานะคะ ไปเที่ยวบึงกาฬกันมาแล้วก็แวะมาหาปู่กับย่าเนาะ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ลุงพลหมดสภาพแล้วค่ะ นอนนอนนอน
เอาข้าวเหนียวให้หน่อย
มี10%
ดูป้าแตนค่ะหลับแล้ว เมื่อย อันนี้มุมโปรดของเด็กๆทั้งสองนะคะ มุมโปรดเวลามาก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ปล่อยให้เล่นมือถือไปค่ะ บ้านก็จะรกๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูกระติบข้าวของยายนะคะ เนี่ยค่ะ กระติบข้าวของยายมีหลากหลายไซส์มากเลยนะคะ อันนี้แอดมินน้อยนะคะ ทานอะไรคะ
ทานทาโร่โรยาง2 เมตรค่ะ
ทาโร่อะไรนะ
ทาโร่โรยาง2 เมตร